สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เรามาทำอะไรที่บ้านหลังนี้ วันนี้เรามาปาร์ตี้ เอ่อ หัวเรื่องก็คือปาร์ตี้หมูกระทะเลี้ยงส่งเพื่อนเล็กเกษียณอายุจ้า บ้านนี้บ้านเพื่อนเลขาว เดี๋ยวเรามาดูกันใครมาแล้วบ้าง เฮ้ย ตุ้มถามทำอะไรอ่ะ ก็ปูเป้ไง ปูเป้ก็ถ่ายวิดีโอ เก็บไว้ว่าวันนี้ใครมากันบ้าง <coughs> นะ
แอลกอฮอล์แม่งล้างโลกว่ะ
นี่ เพื่อนตุ้ม เพื่อนตุ้มจ้ะ วันนี้ปูเป้มาใครปูเป้มากับ
ลุงลุงนี้เรา
อ่าเพื่อนหน่อง เพื่อนหน่องแวะรับ
ลุงนี้เราไม่ถือศีลนะเรากินไอ้ดีกว่า
เพื่อนเล เพื่อนเล เพื่อนเลดำ ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ เล็ก อ่ะ เล็กหันมาหน่อย โอเค คนสวย เล็กคนสวย นี่ วันนี้มากับเพื่อนได้ นานๆเราจะเจอกันที
นี่ไงคนสวยเข้ากล้องหน่อย
เพื่อนนอมเพื่อนนอมก็หลงค่ะ มาถึงก็หิวค่ะ มาถึงก็ถ่ายรูปค่ะ จ้า <coughs> นี่เลย วันนี้เรามีอะไรกินกันบ้าง ส้มตำ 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 เมี่ยงก๋วยเตี๋ยว นะ
ยิ้มหน่อยนิด
เพื่อนนิดก็มา เพื่อนนิดมาถึงก่อนใครเพื่อน นะ เพื่อนเต่า วันนี้เต่าทำอะไร ทำอะไร วันนี้เต่าบอกว่า
นิดฉันฉันอยู่ไกลที่สุดแต่ฉันก็มามาก่อนใคร
สลัดโลน่ากินค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไดเอท เพื่อนเต่าทำสลัดโลให้กิน อ้าว อันนี้เจ้าของบ้านค่ะ เจ้าของบ้าน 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 อืม ทำเมนูย่างให้เพื่อนๆกินค่ะ สามีก็เป็นคนติดเตาให้ นะจ๊ะ นี่วันนี้ เครื่องเสียงมีคาราโอเกะมี ใครทำ ใครทำ ใครทำหันหน้ามาหน่อยค่ะ โอ้ยโหดโหด
มั่ว มั่วจนได้นะ
อ่านมั่วจนได้ โหดค่ะขาโหด
โหดค่ะ
นี่นี่ <coughs>
เหรอ
ตอนนี้เพื่อนๆยังมาไม่ครบนะคะ ก็ยังมี บางคนที่ยังหลงทาง
โอ้โหตก
ยังมาไม่ถึง
ตกค่ะ
นะ แล้วก็มาดูการบ้านเพื่อนเลนะคะ ก็เป็นสวน เอ่อ อยู่ที่ไหน อยู่ที่ มาบไผ่ อยู่ที่มาบไผ่ค่ะ อำเภอบ้านบึง สวนนะคะ วันนี้เราตำส้มตำกันถามว่า มะละกอค่ะ เต็มต้น มะละกอเต็มต้นค่ะเพื่อนๆ นี่เลย มะละกอก็มีสวนเพื่อนเป็นสวนผสมผสานนะคะ มีของกินหมด ตัวเพื่อนเองเพื่อนเลนะคะ ก็ กินอาหารกินผักจากสวนของตัวเอง ซึ่งปลอดสารพิษค่ะเพื่อนๆ อุดมสมบูรณ์ นะคะ นี่ เขาก็เพาะ
เออฮะ
เอออ้า
เฮ้ยดินอะดินเอามาจากไหน
จ้ะ
ผสมเองอะนะ เฮ้ยเจ๋งว่าทำทำปุ๋ยเองด้วย
จ้ะศึกษาค่ะเพื่อนเลเพื่อนเลกำลังถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนนอมนะคะ
ตายมีกุหลาบเวียงพิงด้วยค่ะ
ศึกษาค่ะ อาจารย์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
อ่ะร้องเพลงหน่อยจ้า
แต่ตอนนี้เหลือดอกเดียว
<laughs> เหลือดอกเดียวเหลือดอกเดียว
เออ
นี่วันนี้เรามาดู ที่เตรียมไว้มี ขนมจีนเพื่อนๆอร่อยมากขอบอก มีขนมจีนนี่เลย แกงเขียวหวานดูสิคะน่ากินมากมาย อาหารเยอะมาก นี่เลยน้ำยาป่าเข้มข้นอร่อยอร่อย นี่ค่ะ ส้มตำนะคะส้มตำบอกได้เลยอร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
อืมอร่อยมาก ขนมจีนอร่อยมาก
ขนมจีนอร่อยมากกูด
อืม
เจ้าไหนอะเล
กูด
เจ้าไหน
มันบึง
เจ้าดังบ้านบึง
แม่กิมซัว
เจ้าดังบ้านบึงจากแม่กิมซัวค่ะ
แซ่บมาก
แซ่บมาก ส้มตำนะคะก็ นี่เลย เจ้าของบ้านนะคะเพื่อนเลก็ดองปูเองกับมือ อ้าวจะเปิดให้ดู นี่เลยค่ะ ปูดองเองกับมือ นี่รับรองอร่อย ได้กินอะไรยังคะตุ้ม
เดี๋ยวตุ้มทำเองค่ะ
ตุ้มทำเองค่ะ
แต่ตุ้มจะถามว่าใดลืมหรือเปล่าคะคุณปู
ได้เอามาค่ะสามีดิฉันคุณรินซ่อมให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อโอเค โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะรับรองไม่เดิมกลัวว่าเดี๋ยวเพื่อนตุ้มจะผมไม่สวย
ขอบฝากขอบคุณด้วยค่ะ จะไม่สวย
โอเค
เพื่อนตุ้มยังไม่รายงานเลยนะที่ไปกฐินน่ะ
นั่นนั่น
ฮะ
ฮะ
กฐินน่ะเป็นยังไงบ้าง
เออ
ฮะ
ยังไม่มารายงาน
กระถิ่นแล้วเหรอ นี่ไงตัวเอง
ฮะ
ยังไม่รายงานเลยเป็นยังไงบ้าง มาอวดนาฬิกาอีกแล้ว
ที่เอาหมดแล้ว
เดี๋ยวของฟรีมาเว้ย
โชว์นาฬิกาค่ะคุณ
ได้กี่เรือนแล้วเนี่ย
เคยติดงานศพนะ
นี่เลย
จะได้เพลินไม่มา
สรุปว่า ตอนนี้นะคะกำลังเริ่มต้นปาร์ตี้สนุกสนาน เราจะเห็นเพื่อนปูได้ยังไงต้องให้เพื่อนนอมถ่ายค่ะ
มา
กิ๊บกิ้ว
ขอดูนะคะแฟชั่นรุ่นใหม่นะคะเพื่อนโอ้โหเป็นคุณนายมากเลย
ฮัลโหล ขอโทษนะคะ
อ่า
ความสวยมันช่วยไม่ได้นะคะ
แน่นอนเหลือเกินใครก็ยั้งเอาเธอไว้ไม่อยู่โอ้
จ้ะ
สุดยอด
ปูเป้ไดมอนด์ค่ะ
อ่า
สั่งได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสร้อยนะคะต่างหูนะคะสร้อยข้อมือนะคะหรือแหวนต่างๆนะคะ
มุกมุกด้วยไดมอนด์มุก โอ้
ปูเป้ไดมอนด์ค่ะราคาโรงงานนะคะคิกกิ
ว้าวว้าวว้าวของมีคุณภาพค่ะ
ว บา
นี่
ย
<laughs> นี่เธอก็